เฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.4 นะครับ หน้า 45 สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะ คุณครูก็จะมีคลิปเฉลยแบบฝึกหัดชุดที่ 1.4 นะครับ แบบฝึกหัดจะอยู่ที่หน้า 45 วันนี้จะเป็นการคูณนะครับ การคูณจำนวนเต็มนะ การคูณจำนวนเต็มเครื่องหมายคูณนะครับ ก็จะมีหลายลักษณะนะครับ เครื่องหมายคูณในการคูณจำนวนเต็มนะครับ สัญลักษณ์แทนการคูณนะ อันนี้ สัญลักษณ์แรกนะครับนะเจอในชั้นประถมแล้วนะครับ สัญลักษณ์ที่ 2 คือแทนด้วยจุด นะครับ และสัญลักษณ์ที่ 3 เราจะแทนด้วยวงเล็บติดกันแบบนี้นะครับ รู้กันว่าเป็นสัญลักษณ์แสดงการคูณทั้งหมดเลย นะวันนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ ข้อ 1 จงหาผลคูณนะการคูณก็จะเหมือนการคูณจำนวนนับปกตินะครับ แต่การคูณจำนวนเต็มจะมีเรื่องของจำนวนเต็มบวก แล้วก็จำนวนเต็มลบกับจำนวนศูนย์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ดูโจทย์ข้อ 1 7คูณ14นะครับ หนูก็เอา14ตั้งคูณด้วย7คูณปกติธรรมดานะครับ เพราะเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่7คูณ4เป็น28ใส่8ทด2 7คูณ1เป็น7ทดอีก2เป็น9นะครับ ได้98นำ98มาใส่ นี่เรียบร้อยในข้อที่1นะครับ ต่อไปข้อที่2 35คูณ0ได้0นะครับ ต่อไปข้อ3ลบ95คูณด้วย1นะครับ ก็จะต้องตอบว่าลบ95นะจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวกนะครับ ผลคูณจะได้เป็นจำนวนเต็มบวกนะที่มีค่าสัมบูรณ์เป็น ค่าสัมบูรณ์ของตัวตั้งคูณกับค่าสัมบูรณ์ของตัวคูณนะครับ ข้อ4ลบ1คูณกับ44ก็ได้ลบ44นะครับ ต่อไปข้อ5 50คูณกับลบ5นักเรียนก็มาคิดในเศษกระดาษ50คูณ5ไปก่อน5คูณ0ได้0 5 5 25ได้250ใช่ไหม ทีนี้มันเป็นจำนวนเต็มบวก นะครับ คูณอยู่กับจำนวนเต็มลบ ผลคูณก็ต้องเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ ตอบเลย250ติดลบด้วยนะครับลบ250ต่อไปข้อ6นะครับลบ14คูณด้วย8ใช่ไหมนักเรียนก็เอา14คูณกับ8ซะก่อนนะครับ8 4 32ใส่2ทด3 8คูณ1เป็น8นะครับทด1เป็น11 จะเห็นว่าจากโจทย์นะครับจำนวนเต็มลบคูณอยู่กับจำนวนเต็มบวกนะ ผลคูณต้องเป็นจำนวนเต็มลบนะครับหนูก็ตอบไปเลยลบ112ต่อไปข้อ7นะครับลบ8คูณกับลบ13หนูก็เอา13ตั้งคูณด้วย8 8 3 24ใส่4ทด2 8 1 8ทด2เป็น10จะเห็นว่าจากโจทย์เป็นจำนวนเต็มลบคูณอยู่กับจำนวนเต็มลบนะครับผลคูณจะได้เป็นจำนวนเต็มบวกนะนักเรียนก็ตอบเลย104นะครับเพราะว่าจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบจะได้ผลคูณนะครับเป็นจำนวนเต็มบวก ข้อ8ลบ20คูณกับลบ20เอา20คูณกับ20นะครับ ได้0 2คูณ0ได้0 2คูณ2ได้4บวกกัน ได้400นะครับทีนี้ต้องตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนะเพราะว่าเป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่คูณกันนะครับตอบเลย400เสร็จเรียบร้อยในข้อที่1นะครับ ต่อไปข้อ2นะครับนะยังอยู่หน้าเดิมนะหน้า45นะครับจงหาผลคูณนะเห็นไหมสัญลักษณ์ แสดงการคูณนะครับเนี่ยถ้าเขียนวงเล็บติดกันอย่างนี้แสดงว่ามันคูณกันนะครับ6คูณกับลบ22เอา22ตั้งคูณกับ6นะครับเอาค่าสัมบูรณ์คูณกันก่อน6คูณ2เป็น12ใส่2ทด1 6คูณ2เป็น12ทด1เป็น13ตอบเลยลบ132เพราะ จำนวนเต็มบวก คูณกับจำนวนเต็มลบ นะครับได้ผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบนะครับเช่นกันข้อ2ลบ22คูณกับ6นะนักเรียนก็จะได้ผลคูณเท่ากันนะครับก็คือลบ132นั่นเองเพราะใช้กฎการสลับที่การคูณนะครับ ต่อไปข้อ3เอา13คูณ9 9 3 27ใส่7ทด2 9 1 9ทด2เป็น11ตอบเลยลบ117ครับ เช่นกันถ้าเกิดสลับที่กันก็จะได้ผลคูณเท่าเดิมนะครับได้ลบ117เท่าเดิม ต่อไปข้อ5นะครับจำนวนเต็มลบ คูณกับจำนวนเต็มลบนะครับ จะได้ผลคูณเป็นจำนวนเต็มบวกหนูก็เอา12คูณกับ25 5คูณ2เป็น10ใส่0ทด1 5คูณ1เป็น5ทด1เป็น6นะครับคูณหลัก10เติม0 1ตัว2คูณ2เป็น4 2คูณ1เป็น2บวกกัน ได้300นักเรียนก็เอา300มาใส่ นะครับ นะคำตอบข้อ5กับข้อ6เท่ากันเพราะใช้สมบัติการสลับที่การคูณ ต่อไปข้อ 7 นะครับนำ17 คูณ 8 ซะ นำค่าสมบูรณ์คูณกัน 8 7 56 ใส่ 6 ทด 5 8 คูณ 1 เป็น 8 ทดอีก 5 เป็น 13 นะครับจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับตอบเลย 136 เช่นเดียวกับข้อ 8 นะใช้สมบัติการสลับที่การคูณนะครับ จำนวนเต็ม 2 จำนวนนะครับนะเมื่อสลับที่กันนะครับผลคูณจะเท่ากัน นะวันนี้ 2 ข้อนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่ 46 นะครับการหาผลคูณของจำนวนเต็มที่มากกว่า 2 จำนวนคูณกันนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ